สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ให้เบิ่งข้าวน้ำซ้ำปลา ในเบิ่งล้วงเขา สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เบิ่งรวงเขา สวยงาม สวยงามรวงเขาธรรมชาติ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเป็นบ่ค่ะ อันนี้ก็คือในน้ำมีปลา ในนามีข้าวเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ ฮวงเขานี่สวยสดงดงามเขา เขาล่มอยู่แต่ว่าก็สวยเข้าห่วงหลายห่วงเยอะ ค่ะเพื่อนๆเข้าหนัก เข้าได้น้ำหนัก ห่วงนี่โอ้ยห่วงเป็นห่วงเลยค่ะ ห่วงเป็นรวง รวงเป็นรวง เข่าเป็นเข่าเลย พี่น้องค่ะ เบิ้งซอยกัน เบิ้งซอยกัน ข้าวเป็นข้าว รวงเป็นรวงเลยค่ะ เบิ้งซอยกันพี่น้องค่ะ ห่วงบักใหญ่ รวงบักใหญ่นี่ค่ะห่วงบักใหญ่ ห่วงบักใหญ่นี่ค่ะ พี่น้องค่ะห่วงบักใหญ่ ข้าวเป็นข้าว ห่วงบักใหญ่เด้อค่ะ เพื่อนๆนี่ ค่ะ ห่วงบักใหญ่เลยนี่ ห่วงบักใหญ่ห่วงบักใหญ่นี่ขนาดใหญ่ไม่เต็มที่ โอ้ยเป็นแต่ได้เข้าหลายพี่น้องค่ะ ความธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ อยากให้พี่น้องเห็น อลังการในน้ำมีปลาในนามีข้าวกะสิเว้าดูดูเพื่อนเพื่อนกะสิเบิ่งคือความภูมิใจ อันนี้คือความภูมิใจของยายเอริสค่ะเพื่อนๆค่ะ ความภูมิใจที่อยู่ทงไฮทงนาบ้านเฮาไม่ต้องไปอยู่อย่างไกลหรอกค่ะ ความพอเพียง มีข้าวกิน ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ก็พอเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ปิ้งปลากินกับข้าวก็อยู่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะซุมื้อนี้ก็สิหวนกลับไปใน สมัยโบราณแน่นิดนึงคนเมื่อถึงที่สูงที่สุด จุดที่สูงที่สุดก็ค่อยๆค่อยๆลงแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะจุดที่สูงที่สุดก็ค่อยๆลงแบบว่าเจริญเต็มที่ก็ค่อยทยอยทยอยลงมาหมุนกลับไปสู่ อดีตอีกคือเก่าสู่โบราณอีกคือเก่าเนาะ ทางที่ไปทางที่มา เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณ ทุกคนเด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจกันตลอดมา ขอบคุณสุขุสุคนเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณรวงข้าวทุ่งนาของเราเนาะสมัยก่อน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ยายเอริสเฮ็ดก็คือเว้าให้ฟังนะคะ สมัยก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้กำลังใจ เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเฮงเฮงปังปัง ของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดี